อาณาจักรหมื่นล้านจุ้มจิ้มวรนันท์แห่ยินดีแฝดที่รวยที่สุดในหาดใหญ่ชื่อไม่ธรรมดา อาณาจักรหมื่นล้านจุ้มจิ้มวรนันท์ภรรยานักข่าวดังพัดจึงการกุลขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงคนใหม่ของวงการสำหรับผู้ประกาศข่าวมาดดีอย่างพัดจึงการกุลอดีตคนข่าววิกหมอชิดกับนักแสดงสาวจุ้มจิ้มวรนันท์ทายาทของห้างไดอาน่าหาดใหญ่ที่ล่าสุด 18 ตุลาคมที่ผ่านมาก็ได้ให้กำเนิดลูกน้อยสองฝาแฝดที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลโดยสามีหนุ่มพัดได้เผยภาพพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกพร้อมระบุแคปชั่นว่า Here's come Solar and Luna Let the world be shine by you วันที่ 18 เดือน 10 2021 ท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงรวมถึงแฟนๆแห่มาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก ลืมตาดูโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับลูกชายหญิงของผู้ประกาศพัดอดีตคนข่าวหมอวิกชิตกับนักแสดงสาวจุมจิ้มวรนันท์ทายาทของห้างไดอาน่าหาดใหญ่งานนี้สาวจุมจิมก็เข้ารับการดูแลในโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลและสำหรับค่าคลอดค่าผ่าตัดของเด็กแฝดนั้นมีราคาอยู่ที่ 129,000 บาท เป็นบริการคลอดแบบเหมาจ่ายของการผ่าตัดคลอดครรภ์แฝดมารดาและทารกจะได้รับการดูแลในโรงพยาบาลเป็นเวลา 3 คืนอีกด้วยนายพัฒน์อดีตผู้ประกาศข่าวช่อง 7 และจุมจิ้มวรนันท์จันทรัศมีถือว่าทั้งคู่เป็นทายาทธุรกิจดังระดับหมื่นล้านใกล้ช่วงสิ้นปีเข้ามาทุกทีเราก็มักจะเห็นคู่รักหลายคู่จูงมือเข้าประตูวิวาห์กันไปบ้างแล้วแต่คู่ที่น่าจับตามองมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นคู่นี้อย่างคู่รักหมื่นล้านพัดจึงการกุลอดีตผู้ประกาศข่าวแห่งวิกหมอชิดกับแฟนสาวจุ้มจิ้มวรนันท์จันทรัศมีทายาทหมื่นล้านเจ้าของศูนย์การค้าไดอาน่าหาดใหญ่ในเครือพิธานกรุ๊ปเชื่อว่าหลายคนจับตางานวิวาห์คู่นี้จะอลังการงานสร้างสมกับเป็นทายาทหมื่นล้านขนาดไหนทีมงานก็ได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจของทั้งคู่มาฝากกันค่ะเพื่อจะได้ประเมินงานแต่งของทั้งคู่คร่าวๆกันบ้าง จุ้มจิ้มวรนันท์จันทรัศมีวัย 33 ปีมีดีกรีเป็นถึงดาราและนักแสดงโดยเธอเป็นทายาทธุรกิจหมื่นล้านในเครือพิธานกรุ๊ปหรือพิธานพาณิชย์ที่สำคัญนั้นยังเป็นลูกสาวคนโตของนายเนตรจันทภารัศมีเจ้าของศูนย์การค้าไดอาน่าคอมเพล็กซ์ซึ่งปัจจุบันจุ้มจิ้มก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการของห้างดังกล่าวด้วยหากพูดถึงอาณาจักรพิธานกรุ๊ปแล้วถือว่าทรงอิทธิพลมากๆในภาคใต้ตอนล่างครอบคลุมทั้งรถยนต์ค้าปลีกอสังหาริมทรัพย์น้ำมันรังนกธุรกิจสวนยางพาราแปรรูปสัตว์น้ำเพื่อส่งออกโดยมีบริษัททั้งหมด 7 บริษัท